1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1สู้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 อันนี้อะไรนะ
ไปทางนู้นเลย
วิ่งเพื่อ
วิ่งเหมือนพี่ตูน
ให้กำลังใจให้กำลังใจหมอครับผม ให้กำลังใจพยาบาลครับ
สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ เป็นเสื้อของหมูดาวค่ะ มีหลายแบบหลายลายนะคะ ตามใจ FC เลยค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ พลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชน หัวนาคำ 0801736 082 มีทั้งเสื้อขาวเปล่าและก็แขนน้ำเงินนะคะ สนใจทักเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
วันนี้เรามาดูอาการหมูดาวค่ะ อยู่คนเดียว พ่อเลินเอาพี่เดือนไปป่า แม่แป้งก็ไปผูกที่ป่า ดูค่ะ หมูดาวอยู่คนเดียววันนี้จะมีอาการเป็นยังไง สังเกตอาการหมูดาวนะคะ <laughs> ไม่มีเพื่อนค่ะวันนี้พ่อก็ไม่อยู่
ดาวเอ้ย ดาวเอ้ย ดาวครับ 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 เอาเอ้ย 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 เสียงหน่อย เอาเอ้ย เสียงหน่อย เอาเอ้ย ครับ ว่าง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 มาหมอดฟองกันเลย เอา โอ้ย
เล่นก่อนก็ได้
เอาเอ้ย
ทุกคนอยากมีเพื่อนเนาะ
เอาเอ้ย
ตอนนี้พี่เดือนเราก็กลับมาแล้วนะคะ ดูหมูดาวค่ะ สนใจแต่พี่ค่ะนี่
เอาเอ้ย เอาเอ้ย เย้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  เอาเอ้ย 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 ย่างออกเป็นปลาบ่ได้เลย
พี่เดือนเราก็กลับมาแล้วค่ะนี่ เอาไปผูกที่ป่าพ่อเลินบอกคึกมากค่ะเหมือนวัยรุ่นเลยผูกไม่ได้ต้องเอากลับมาที่บ้านนะคะต้นไม้ล้มหมดเลย เพราะว่าช้างเขากำลังเริ่มสมบูรณ์แล้วค่ะ จะโตเป็นหนุ่มแล้วกำลังคึกขนองค่ะ เดี๋ยวไปทำลายป่าเขาเลย้ต้องเอากลับบ้านค่ะนี่
เอาเอ ย
ส่วนหมูดาวก็ดีใจค่ะเห็นพี่กลับมา
เอาครับ เอาครับ
เมื่อกี้ดาวอยู่คนเดียวดาวบอกดาวเหงาครับ ไม่มีเพื่อน
เอาเอ้ย
ดาวบอกไม่มีใครสนใจผมเลย ใครก็หนีไปป่าหมดทิ้งผมไว้คนเดียวดาวบอก
เอา
เดี๋ยวให้คุณพ่ออาบน้ำให้นะครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อทำธุระกับพี่เดือนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวหมูดาวค่อยอาบน้ำ ที่พ่อพาพี่เดือนมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราอยากให้ FC ทายว่าวันนี้พ่อดาวจะพาหมูดาวไปทำอะไรคะนี่ อยากให้ FC อ้าว
เอาเร็ว เอาดีใจเร็วจะได้ออกกำลังกายเร็วจะได้ลดหุ่นกับเขาบ้าง
อ๋อ พ่อดาวจะพาหมูดาวไปออกกำลังกายค่ะ
เอา เฮ้ย
เย้
ไป ออกกำลังกายครับเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อ้าวคุณเล่นพากันวิ่งเราก็ไปไม่ทันสิครับ
ออกกำลังกายครับเฮ้ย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 
<laughs> ดูไขมันกระเพื่อมค่ะ
เฮ้ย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 เบรก โอ้โหเบรกดีครับเบรกดี
<laughs> เบรกยังดี
เอาเลยเอาเดินออกกำลังกายลูกเอาวิ่งเฮ้ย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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแลนติล่ะ
เอาเดี๋ยวมันจะกินเอา
ลดไขมันกระเพื่อมหน่อยลูก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พอวิ่งไปแล้ววิ่งกลับได้ไหม
เออก็เดินวิ่งแค่ไปกลับกล้องก็ได้เดี๋ยว
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอาเลยมาได้เอาเฮ้ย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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปทางนู้นเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เฮ้ยเอาเฮ้ย
มาเลย วิ่งกลับไปกลับมาหน้าบ้านตัวเองนี่ไขมันก็ลดเยอะแล้วอ้วน วิ่งไม่ไหวค่ะต้องเดินเอาหมูอ้วน <laughs> อ้วนเกิน
ลงมาลงมาลง เอา มา เฮ้ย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 บวกสู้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 อันนี้อะไรนะ วิ่งเพื่อ
วิ่งเหมือนพี่ตูน
ให้กำลังใจให้กำลังใจหมอครับผม ให้กำลังใจพยาบาลครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แล้วจะผอมไหมเนี่ยวิ่งไปด้วยให้กินไปด้วยนี่ แล้วหมูดาวจะผอมไหมครับ
มา ผมน่ะจะหอบ
ผม
เอา สู้สู้สู้ดาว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 สู้สู้ ลูก คุณหมอสู้สู้คุณหมอสู้สู้ หมอสู้สู้ คุณแม่จบคลิปหรือยังเหนื่อยแล้ว
ยังเลย
โอ้ เหนื่อยแล้วผมเหนื่อยแล้ว
วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน
ผมเข้าบ้านเหรอ
หลงได้อะไร
นี่ เอา แม่ผมเหนื่อยแล้วแม่
ไม่ใช่ลูกชายเหนื่อยนะคะคุณพ่อเหนื่อย
เอา
หมูดาวยังออกกำลังกายยังไม่สนุกเลยเอ้ยยังไม่เหนื่อยเลย ไขมันยังไม่ลดสักนิดเดียว
เอาเอา
ดูค่ะดูไขมันยังเหลือเหมือนเดิมค่ะ
เอา
ยังกระเพื่อมเหมือนเดิม
ดาวสู้ไหมเอา ดาวสู้ไหม ดาวเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยโอ้โห
โอ้ไม่เหนื่อยครับยังยกได้โอ
ผมไม่เห้นื่อยเริ่มจะหุ่นดีแล้วมั้ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หมูดาวเอาใหม่เอาใหม่ครับ
โอ้
แม่ไม่เห็นข้างหน้าเลยครับอ้าว
เอา
หมูดาวเหนื่อยไหมคร
เหนื่อยไหมั
บ
เหนื่อยไหมสู้อีกไหม
ดาวเหนื่อยไหมคร
สู้อีกัไหม
บ สู้ไหมครับสู้ไม่สู้ครับ
สู้อีกไหม สู้ไหมโอ้โห
โอ้หมูดาวสู้ครับ <laughs>
ยอมยอมยอม
มาเข้าบ้านดีกว่าพอแล้วเหนื่อยแล้วคุณพ่อเหนื่อยแล้วลูก
หุ่นเยอะ อ่ะเดี๋ยวจะเดินกำลังกายจะวิ่งไหมวิ่งอีกไหมไปเราไปไปบ้านเราเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเบรก โอ้โหเบรก เอา
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเราค่ะ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์หรือองค์การสวนสัตว์นะคะ FC ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ ครอบครัวดาวเคียงเดือนทักได้ที่ เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 0801736 082 ขอบคุณค่ะ
ดาวครับขอบคุณครับก่อนลูกครับสวย ครับก่อนลูกครับสวยๆครับ ขอบคุณครับ